ทำไมต้องเลือกเมล็ดกาแฟคุณภาพสูง เคยสงสัยไหมครับ ทำไมเมล็ดกาแฟเนี่ยถึงมีราคาที่หลากหลาย และทำไมร้านกาแฟคุณภาพเนี่ยจึงเลือกใช้เมล็ดกาแฟเกรดดี เมล็ดกาแฟคุณภาพสูงเนี่ยผ่านการคัดเลือกอย่างพิถีพิถัน ไม่มีเมล็ดเสียหรือสิ่งเจือปน ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อกลิ่นและรสชาติของกาแฟในถ้วย กาแฟที่ได้เนี่ยจึงมีกลิ่นหอม รสชาติเข้ม กลมกล่อม และสม่ำเสมอทุกครั้งที่ชง และเมื่อผสานกับการคั่วที่ได้มาตรฐาน ก็จะยิ่งยกระดับแบรนด์และประสบการณ์ของลูกค้าได้อย่างแท้จริง เพราะคุณภาพที่ดีเริ่มต้นตั้งแต่เมล็ดแรก
สนใจเมล็ดคุณภาพติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลย